ครับสวัสดีครับผมนาย Sutthipong Duangjan นะครับเป็นคุณครูจากโรงเรียนเทศบาลสามชุมชนวัดจันทราวาสนะครับสังกัดเทศบาลเมืองเพชรบุรีนะครับ ครับ พูดถึงที่มานะครับของการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่นะครับก็ต้องเนื่องจากภาระหน้าที่ครับที่เราต้องรับผิดชอบในโครงการรณรงค์ต้านภัยยาเสพติดของสถานศึกษานะครับ ทำให้ต้องค้นหาแนวทางที่จะสามารถพัฒนานะครับนักเรียนให้ไปสู่วัตถุประสงค์ ที่เราคาดหวังนะครับก็เลยมาสะดุดหยุดอยู่ตรงคำว่าโรงเรียนปลอดบุหรี่ครับ เนื่องจากเราต้องทำโครงการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษานะครับก็ใช้ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่เป็นจุดที่มาของโครงการครับ สิ่งที่เราได้ดำเนินการไปแล้วนะครับมีอะไรบ้างนะครับเราได้ดำเนินการตามเจ็ดมาตรการที่ ของโรงเรียนปลอดบุหรี่ได้วางไว้นะครับอย่างเป็นรูปธรรมครับโดยผู้บริหาร ได้มอบหมายงานให้ครูทุกกลุ่มสาระนะครับเข้ารับฟังนโยบายแล้วก็พร้อมแต่งตั้งคณะทำงานนะครับจัดทำเป็นเอกสารพร้อมลงมือปฏิบัติ จริงเพื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับให้ตรงตามตัวชี้วัด ทั้งเจ็ดมาตรการของโรงเรียนปลอดบุหรี่ครับ เราก็จัดทำเป็นแฟ้มนะครับทั้งเจ็ดเล่มนะครับ จากนั้นนะครับทางโรงเรียนก็ได้มุ่งเน้นนะครับในมาตรการที่สี่ครับเพื่อให้เป็น BEST PRACTICE โดยมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการนะครับ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เพื่อสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับบุหรี่เข้าไปในทุกกลุ่มสาระจัดทำเป็นโครงการนะครับวัตถุประสงค์และก็ความคาดหวังนะครับ หนึ่งนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของพิษภัยอันตรายที่เกิดจากบุหรี่ สองครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดความตระหนักเกรงกลัวนะครับต่อพิษภัยที่เกิดจากอันตรายจากบุหรี่นะครับแล้วก็สามครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดนักสูบหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ สี่ครับเพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรงจิตแจ่มใสร่างกายแข็งแรงห่างไกลยาเสพติดครับนวัตกรรมที่เราทำขึ้นมาชื่อว่า Walk Rally บุหรี่มหันตภัยครับคู่มือต่างๆในการใช้ทำนวัตกรรมนะครับก็จะเป็นฐานการเรียนรู้มากมายนะครับซึ่งเราคิดสื่อต่างๆเนี่ยเป็นนวัตกรรมขึ้นมานะครับมีมากมาย เยอะมากนะครับอย่างเช่นฐานปริศนาคำทายทดลองควันบุหรี่บิงโกนะครับปีศาจร้ายในควันบุหรี่กล่องปริศนา แล้วก็ยังมีอะไรอีกมากมายเลยนะครับที่เราจัดทำขึ้น นะครับ เด็กก็จะเกิดการเรียนรู้อย่างสนุกสนานเรียนปนเล่นไปด้วยครับฐานกิจกรรมเหล่านั้นก็คุณครูทุกคนเนี่ยก็จะมาช่วยกันนะครับเข้ามาในฐานคุณครูก็จะแนะนำวิธีการเล่นนักเรียนก็จะได้ศึกษาหาความรู้นะครับจากการเล่นเกมต่างๆแล้วก็จะได้ความรู้ซึมซับเข้าไปครับแล้วก็ยังมีฐานนะครับที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้คิดค้นขึ้นมาใหม่ๆนะครับอย่างเช่นบันไดงูนะครับสู้พิษภัยบุหรี่การ เรียนรู้ด้วยกล่องปริศนาครับแล้วก็อีกสองฐานนะครับที่กำลังอยู่ในช่วงทำก็คือ โอ เอ็กซ์ ความรู้สู้บุหรี่แล้วก็อีกฐานหนึ่งเราจะเรียนแบบรายการหัวท้ายตายก่อนนะครับก็คือจำนวนนับ จำนวนลับนับให้ถูกเราจะใส่ชื่อของยาเสพติดเข้าไปแล้วก็ให้นักเรียน เล่นนี่กำลังอยู่ในช่วงจัดทำครับ ครับนวัตกรรม Walk Rally นั้นนะครับก็ได้ประสบความสำเร็จครับ เราจัดทำในรูปแบบของการวิจัยด้วย นะครับเพื่อเสนอให้กับมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับเพื่อการเป็นประกวดนวัตกรรมขึ้นมาครับ ทำให้นะครับ นวัตกรรม Walk Rally นั้นได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นนวัตกรรมที่ ทรงคุณค่าของโรงเรียนนะครับเป็น BEST PRACTICE นะครับได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพด้านการรณรงค์นะครับป้องกันยาเสพติดเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจแบบพอเพียงด้วยนะครับของสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสาม และได้ดำเนินการจัดทำอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นแหล่งเรียนรู้ในโอกาสต่อไปให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับ ครับปัจจัยความสำเร็จครับ จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับต้องได้รับการการสนับสนุนจากทางโรงเรียนอย่างเป็นอย่างดีครับในเรื่อง งบประมาณนะครับสถานที่การได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารกำลังใจการให้อิสระในการทำงานให้การสนับสนุนช่วยเหลือในทุกด้านนะครับ